ไทยข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องจัดหาวัวพันธุ์ ที่ดีผสมกับแม่วัวพันธุ์พื้นเมืองในบ้านเรา ซึ่งผมทดลองมาแล้วเรียบร้อย ถ้าใครมาฟาร์มผมจะเห็นว่ามีแม่พื้นเมืองลูกผสมจับชัยเลย อยู่ฝูงหนึ่งแล้วผมเอาพ่อพันธุ์แบงกัส ปล่อยคุมฝูงเลยเนี่ยแดดร้อนเปรี้ยงๆมันก็หากินกับวัวพวกนั้นอยู่ ลูกออกเป็นไก่เลยนะครับ ลูกออกเป็นไก่เปรียบเทียบไม่ใช่ว่าฝูงไก่ <laughs> วัวมันออกมาเยอะ
ครับ
ตัวดำดำดำทั้งนั้น
ครับ
วัวพวกนี้อยากจะพื้นฐาน แห่งที่เราจะทำวัวเนื้อในอนาคตข้างหน้า
ครับ
แบงกัสที่ลูกผสมพวกนี้ฉะนั้นถ้าผู้ที่ประกอบการเลี้ยงวัว มีแม่วัว 20-30 ตัวเนี่ย ควรจะแสวงหาพ่อพันธุ์แบงกัส ไปคุมฝูงไว้สักตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งราคาทางฟาร์มเราก็ไม่ได้ขายแพง
ใช่ครับ
เราขายให้เกษตรกรเนี่ยพอยึดได้ถือได้ ไม่ได้เอากันร่ำรวยอะไรหรอกเพื่อเราจะกระจายพันธุ์ตัวผู้นะออกไป ฉะนั้นผมว่ามันเป็นวัวที่โตเร็วด้วย แล้วกินง่ายด้วยนะนี่อันนี้เป็นความเหมาะสม สำหรับวัวบ้านเรา
ครับ
แล้วว่ามันเป็นวัวที่ใน เป็นพรีเมียมการเลี้ยงวัวเกรดเอขึ้น ห้างภัตตาคารได้ด้วย
ครับ
นะ